ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของอาจารย์เซียนแปดริ้วนะคะ คลิปนี้จะไม่ใช่ตำลาวสายด่วนนะคะ ไม่ใช่สายด่วน แต่จะเป็นอ่าของอาจารย์เซียนแปดริ้วเองค่ะ ไม่ใช่สายด่วนย้ำอีกรอบนะคะ ค่ะ อาจารย์เซียนแปดริ้วเพิ่นให้มาแล้วนะคะ เลขสิเป็นตัวใดค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่สงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือบ่มีสายด่วนเนาะค่ะ ก็คือว่าอาจารย์เซียนแปดริ้วจะของดตำลาวสายด่วนไปก่อนสักสองสามงวดเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันบ่เข้าเนาะค่ะก็สงสาร เอฟ ซี นะคะ ผู้ที่เขาลงทุนเพิ่นบ่ถูกก็คือแบบเบิดหลายเนาะค่ะ ก็เลยของดไปก่อนเนาะค่ะ อาจารย์เซียนแปดริ้วเพิ่นก็บอกมาแค่นี้เนาะค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้มีแนวทางตำลาวใช่ไหมคะอาจารย์
อืมงวดที่แล้วหลุดนะ
หลุดแล้วก็สายด่วนนี่ก็งดไปก่อนใช่ไหมคะอาจารย์มีแต่คนถามหา
อ่าหลายเดือนงดสักสองงวดสามงวดก่อนเมื่อคืนก็ดูอยู่
ค่ะ
ก็ส่งมาให้แต่ผมไม่ไม่ไม่ลงแล้วไม่แทงหรอก
ไม่เข้าใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เข้าหรอกมาให้ส่งมาให้สองหกเฮ้ยสองเจ็ด
สองเจ็ดออกสองหกงด
เอฟ ซี โทรมาขอประมาณสิบกว่าสายผมก็บอกอยากได้อยากได้ก็เลยให้ไปบอกอย่าเพิ่งไปลงทุนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวรอมันเข้าก่อน
ค่ะ
ก็เลยให้เขาไปประมาณสิบกว่าสายได้
ค่ะ สรุปว่า
แต่วันนี้ตำลาวนะ
ตำลาว
วันพุธเอ้ยวันศุกร์นะ
วันศุกร์ที่เจ็ดใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ามีแนวทางให้ไปงวดนี้หกหางพอ
ค่ะ
เลขมาเยอะจ้ะ อ่า
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
อ่าพร้อมแล้วตัวแรกนะหกสามจ้ะ
หกสาม
หกสี่
หกสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แปดหก
แปดหก
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
อ่าเน้นไปสามหางเน้นครึ่งหนึ่งเน้นหกสาม
หกสาม
หกสี่
หกสี่
แปดหก
แปดหก
อ่าทั้งบนไปกลับทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมจ้ะ
ไปกับ มีเลขสี่ตัวไหมคะอาจารย์
อ๋อสาม
สามตัว
สามตัวให้หนึ่งชุดแล้วกันสี่แปดหกจ้ะ
สี่แปดหก
อ่าชุดเดียว
สี่ตัวไม่มี
แต่วันมีอาจารย์ไหนเข้ามาไหมเนี่ย
มีอาจารย์อะไรนะ
อืม
ปู่วาปีเข้า
อ๋อขอปูว่าปี
ค่ะ แต่ปู่ให้หลายตัว
เออได้
แล้วก็ช่องของนุ่นก็เข้าอยู่
อืม
สรุปว่าแนวทาง
อ๋อจ้ะ
ของอาจารย์เซียนแปดริ้ว ตำลาวงวดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดอาจารย์ให้เลขสองตัว หกสาม หกสี่ หกหนึ่ง แปดหก หกเจ็ด เก้าหก เน้นที่หกสาม หกสี่ แล้วก็แปดหกกับ เลขสี่เลขสามตัวมีสี่แปดหกทั้งหมดทั้งมวลเลขสองตัวไปกับบนล่างตรงกันไหมคะอาจารย์
อ่าถูกต้องเลยครับตรงกันครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นะ
อ่างวดนี้คิดว่าน่าจะเข้านะ
ค่ะ ตัวเน้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
จ้า จ้า
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์
อ้าวเอฟ ซีก็ร่ำรวยกันเหมือนเดิมจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างพรนภา คุณแม่นนทิยา และอาจารย์เซียนแปดริ้วเนาะค่ะ พรนภาจะสรุปให้ฟังอีกรอบเด้อค่ะ สำหรับแนวทางเซียนแปดริ้วลาวนะคะ งวดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด อาจารย์เซียนแปดริ้วให้มาที่ หกสาม หกสี่ หกหนึ่ง แปดหก หกเจ็ด เก้าหก นะคะ ทั้งเบิดนี้จะมีอยู่หกคู่ แต่เน้นไปที่สามคู่เนาะค่ะ เน้น หกสาม เน้น หกสี่ เน้น แปดหก เนาะค่ะ และส่วนเลขสามตัวจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะคะ จะเป็น สี่แปดหก ทั้งเบิดนี้ก็ไปกลับบนล่างเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนแปดริ้วเนาะค่ะ ที่มีแนวทางตำลาวนะคะ ตำลาวงวดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกแปด ในคลิปนี้จะไม่ใช่ตำลาวสายด่วนของอาจารย์เซียนแปดริ้วนะคะ จะเป็นแค่ ลาวเฉยๆ ไม่ใช่สายด่วนนะคะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ